สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจ๊ราตลาดสดเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็จะมีสาระนิดนึงให้ทุกคนรู้ว่าการทำเลสิกมันดียังไง การใส่แว่นมันน่ารำคาญแบบไหน การใส่แว่นนะมันทรมานมากเลย เมื่อก่อนเป็นคนใส่ตาสั้นใส่มาตั้งกับ ประมาณหกเจ็ด น่าจะเจ็ดปีเนาะใส่จนเบื่อ ใส่จนเบื่อ หนึ่งเล่นน้ำสงกรานต์ก็ไม่ได้มันเข้าตามันเลอะแป้งต้องคอยเช็ดสองเล่นสไลเดอร์ไปไปอะไรนะที่แบบ ไปเล่นตามสวนน้ำแล้วต้องสไลเดอร์ก็คือลงกับเขามาไม่ได้ลงมาปุ๊บปะทะแว่นหลุดหายเคยจมน้ำไปแล้ว ต้องให้การ์ดที่นั่นลงเข้าไปงมมาให้ แล้วก็ใส่ใหม่ๆก็จะปวดดั้งตรงเนี้ยมันก็มันบีบสมองแล้วก็ปวดหัวเนาะหลายอย่างเลยเกี่ยวกับแว่นนะเนาะแล้วก็เป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ตาแดงลองแล้วตาแห้งตาแดงคอนแทคเลนส์ใส่แล้วมันก็ไม่ดีไงทำให้ตาอักเสบเป็นนู่นนี่นั่น รูปนี้ก็เป็นรูปก่อนทำเลสิกนะคะ สวยไหมล่ะ ที่สำคัญก็เวลาแต่งหน้าแล้วใส่แว่นอะคิดดูดิแต่งซะสวยเลยกระตุงกระตานะแต่งซะงามเลยแต่ว่าต้องใส่แว่นก็คิดดูว่ามันบังบดบังความสวยของเราแค่ไหน ใส่แมสตอนนี้ต้องใส่แมสใช่ป่ะเวลาใส่แว่นปุ๊บ ใส่แมสปุ๊บไอจะขึ้นที่ที่แว่นทันทีเลยคนใส่แว่นจะเข้าใจนะคนใส่แว่นจะเข้าใจ แบบมันรำคาญหลายๆเรื่องนอนก็ต้องเอาออกใส่แบบ เรามองโทรทัศน์ก็ต้องใส่นอนดูก็ต้องใส่นั่งดูก็ต้องใส่อะไรคือต้องใส่อ่ะเข้าใจไหมมันน่ารำคาญฝนตกนี่ขี่รถเครื่องนี่จบเลยนะต้องทำนิ้วตัวเองเป็นอย่างเงี้ย ปัดน้ำฝนปัดน้ำฝนให้ตาตัวเองอะรำคาญมากทางที่ดีตัดสินใจเลยไปทำตาเลสิก และ แว่นค่ะแว่นตาดำที่เราอยากใส่เก้ๆโกโก้มานานแล้วเราก็ใส่ได้ดูดิโดยที่เราไม่ต้องไปตัดเป็นแว่นสายตาสีดำเราจะเลือกซื้อไหนก็ได้สามสิบเก้าบาทสี่สิบเก้าบาทเยอะแยะไปตามสำเพ็งนะไม่ต้องไปนั่งตัดสี่ห้าพันเพื่อที่จะมาใส่อันเดียวเพื่อเป็นแว่นสายตาแบบ ก็ไปตัดมาแล้วอันหนึ่ง เงี้ยเข้าใจใช่ปะก็รีวิวไปบอกว่าคนที่ตาสั้นสายตาสั้นนะควรไปทำการทำก็คือวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือวันไหนก็ได้โทรไปจองเลยที่โรงพยาบาลยันฮีอันนี้ทำมาที่ยันฮีนะคะที่กรุงเทพ หมอเกียงไกร ก็ดีมากเลยพูดจาเพราะมากเราอยู่เนี่ยเราก็โทรไปเลยโทรไปจองไม่ต้องมัดจำสักบาทหนึ่งค่าห้องหนึ่งพันเพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดต้องจองห้องหนึ่งพันไม่รวมกับค่าทำเลสิก วันแรกไปถึงจองห้องไว้ก่อนนะเจาะแล้วก็วันแรกไปถึงก็ไปตรวจตาตรวจไปเช้าๆหน่อยไปตรวจตา ว่ากระตาเรามันผ่านไหมทำได้ไหมมันมีทำ ทำถูกทำกลางราคาถูกราคากลางราคาแพงมากเป็นแสนแต่อันนี้ทำมาแค่สามหมื่นแปดน่าจะทำได้แต่ถ้าทำถูกคนนี้จะเจ็บมากจะเจ็บจะเคืองตามากแต่อันนี้ทำไม่เคืองเลยหมอทำมือเบามากเข้าไปห้านาทีอะเสร็จ เสร็จปุ๊บแล้วก็ลืมตาปุ๊บเป็นอย่างนี้ไปแล้ว เป็นอย่างนี้ไปแล้วนี่เห็นชัดแจ๋วแววเลยอะเห็นตั้งแต่นี่ไปเชียงใหม่อะคิดดูดิเห็นจริงๆอันนี้คือมุกแต่ว่ามันเห็นจริงๆนะจากที่ว่านั่งดูโทรทัศน์ดูหน้าหมอไม่เห็นนะ คือเสร็จจากเตียงปุ๊บยังไม่ทันลุกเห็นชัดเลยอะไปทำเถอะเก็บตังค์นิดนึงสาสามหมื่นกว่าบาทสี่หมื่นอะทำอย่างอื่นมากกว่านี้ถอยรถเครื่องมากกว่านี้ถอยรถยนต์มากกว่านี้มันสะดวกทำอะไรก็ได้แล้วหลังจากการทำมาก็ไม่มีแบบ ไม่ คนเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยหลังจากการทำมาไม่มีผลกระทบอะไรไม่มีเคืองตามไม่มีอะมีอาทิตย์เดียวที่เป็นอยู่ประมาณเคืองน้อยๆแต่ไม่ได้เคืองมากแต่ทนได้ก็คือต้องใส่แว่นตาดำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเอ้ยจริงๆแล้วเขาให้ใส่ให้ใส่สามเดือนแต่จริงๆแล้วเราทนได้ประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่าตาเราจะสู้แสงไม่ไหวเพราะว่าเราไม่เคยเห็นภาพที่มันชัดมากเหมือนเราได้โลกใหม่อ่ะเหมือนเราอยู่โลกมืดๆโลกมืดๆเปิดเปิดไฟลิบลีลิบลีลิบลีอ่ะแล้ววันหนึ่งหมอมาทำให้เราสว่างซ่าอย่างเงี้ยมึงคิดดูดิมึงคิดดูดิว่าตามึงจะรับไหวไหมก็คือต้องเอาแว่นตาดำอะ soft มันไว้เพื่อมันความชัดของมันและแสงที่มันเข้ามาที่ตาเราว่ามันจะ soft ตาเราจะดีน้ำตาจะไม่ไหลอะไรประมาณนี้แต่ตอนเนี้ยโอเคมากแล้วทำตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้ววันที่สิบเก้าจำได้ตอนนี้ดีมากเลยคุณหมอดีมาก ไปเถอะยันฮีอันนี้การันตีเลยว่าดีมากก็ฝากไว้ด้วยว่าคนคนที่สายตาสั้นตาเอียงอะไรก็แล้วแต่คนที่อายุมากก็ทำได้นะมากกว่าสี่สิบทำได้หมอจะปรับค่าตาให้เป็นสายตา อันนี้ต้องไปคุยกันเองสั้นข้างยาวข้างอะไรก็ไม่รู้แต่แต่ทำให้ดีหมอมือเบาจริงๆนะจะหยอดเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นแบบฉีดฉีดยาเข้าไปฉีดยาชาเข้าไปในตาแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเขาหยดเป็นน้ำตาหยดเป็นน้ำติ๊ก หนึ่งครั้งแล้วก็ให้เรานั่งรอจนเราได้คิวสามครั้งเท่าที่จำได้จนตาเรามันชาแล้วก็เข้าไปทางตาไม่เจ็บเลยจริงนะสาบานเลยว่ากูไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวแต่มีความรู้สึกว่าเรากลัวไงเรากลัวเพราะว่าตาสำคัญมากไงหมอก็บอกว่ามองจุดแดงไว้นะครับเดี๋ยวหมอจะจะอะไรนะยิงยิงให้ค่าตาเป็นปกติอันนี้ยิงค่าสายตาสั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวยิงยิงสายตาให้เป็นสายตาปกติโอ้หมอพูดเพราะมากจริงๆไปเถอะบ๊ายบายไปละ ไปทำกันหน้าสายตาจะได้เป็นแบบเนี้ย เบิกโพรงแล้วก็สวยงามด้วยไม่ต้องใส่แว่นมา ปิดบังอะไรบังแบบสวยแล้วก็ต้องไม่ต้องใส่แว่นอะไรเงี้ยโอเค ฝากติดตามด้วยนะคะช่องเจ๊ราตลาดสดพูดผิดพูดถูกประการใดก็ฟังให้ถูกก็แล้วกันไม่ไม่รู้ตรงไหนเม้นถามได้เลยเม้นถามได้เลยพร้อมตอบทุกข้อนะคะฝากติดตามช่องเจ๊ราตลาดสดด้วยกดไลค์กดแชร์กด love กดติ้ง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 กดอะไรก็กดเถอะค่ะสวัสดีค่ะ